สวัสดีครับผมหนุ่ยคุงกับช่วง Play Relax นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับโดยที่ผมแต่งตัว ผิดแปลกไปจากปกตินิดนึงนะครับเพื่อรับกระแสบอลโลกนะครับโดยที่ข่าวในวันนี้นะครับจะเป็นข่าวที่ไม่ยาวสักเท่าไหร่แต่จะเกี่ยวข้องกับฟุตบอลโลกนะครับเริ่มข่าวแรกกันเลยข่าวแรกจะเกี่ยวข้องกับจอย DualShock นะครับของ PlayStation เพื่อนๆหลายคนจะเคยเล่นเกม Winning เคยเล่นเกม FIFA กันมาน่าจะคุ้นเคยกับจอยตัวนี้ดูนะครับ จอยตัวนี้จะเป็น มีปุ่ม R1 L2 ต่างๆนานาเนี่ยซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมฟุตบอลเนี่ยน่าจะเคยใช้กันดีแล้วก็เข้าใจการทำงานของจอยตัวนี้เป็นอย่างดีแต่ว่ามี คนที่ไอเดียบรรเจิดมากเลยครับเอาจอยตัวนี้เนี่ยมาดัดแปลงโดยใช้ Photoshop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาดัดแปลงปุ่มให้เหมาะสมกับนักฟุตบอลที่โลดแล่นอยู่ในฟุตบอลโลกหลายๆคนตอนนี้นะครับ ยกตัวอย่างคนแรกเลยเนย์มาร์นะครับ เนย์มาร์เป็นกองหน้าของทีมชาติบราซิลนะครับ จอยตัวนี้ก็ออกแบบมาให้สำหรับเนย์มาร์โดยเฉพาะโดยที่เพิ่มอนาล็อกไว้เยอะอนาล็อกเป็นก้านอนาล็อกที่แบบว่าจะเอาไว้เล่นท่าลีลาท่วงท่าลีลาบนสนามนะครับซึ่งเหมาะกับเนย์มาร์เนย์มาร์เป็นหนึ่งในฟุตบอลนักฟุตบอลในปัจจุบันนะครับที่เวลาลงสนามเนี่ยจะมีลีลาการโชว์พริ้วต่างๆนานาอันสวยงาม นะครับส่วนนักเตะคนต่อไปเนี่ยก็คือซาบี้ ซาบี้เป็นกองกลางของทีมชาติสเปนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดี จอยสำหรับซาบี้เนี่ยถูกออกแบบมา ให้ มีแต่ปุ่มส่งนะครับมีปุ่ม X 3 อัน ปุ่ม X 3 อันก็คือส่งสั้นนะครับแล้วก็ปุ่มสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นการส่งทะลุช่องแน่นอนว่าซาบี้เนี่ยสไตล์ของเขาคือเขาส่งอย่างเดียวแทบจะไม่ทำอะไรเลยส่งให้เพื่อน ทำสกอร์อย่างเดียวซึ่งจอยนี้เหมาะสมกับเขามากคนต่อไปเป็นอาร์เจน โรบเบนนะครับอาร์เจน โรบเบนเป็น นักเตะตัวสำคัญเป็น key man ของทีมชาติฮอลแลนด์เลยนะครับโรบเบนเนี่ยจุดเด่นของเขาคือการสไตล์การลากเลื้อยและการเล่นบอลแบบโชว์เดี่ยวโชว์เดี่ยวแบบที่ไม่ส่งใครพอไม่ส่งใครคราวนี้พอมาลงจอยก็คือตัดปุ่มส่งออกไปนะครับปุ่ม X ที่เป็นปุ่มส่งก็จะไม่มีสำหรับอาร์เจน โรบเบนอีกคนนึงก็คือทีโอ วอลคอตทีโอ วอลคอตเป็นปีกความเร็วสูงของ ทีมอาร์เซนอลนะครับนักเตะคนนี้จะวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากจนจอยตัวนี้ออกแบบมาให้มีแต่ปุ่ม R1 R1 คือปุ่มกดกระชากนะครับกดกระชากบอลวิ่งเร็ววิ่งเร็วก็ของวอลคอตก็ R1 อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับจอยของเขา อีกคนนึงเปเป้นะครับเปเป้เป็นกองหลังทีมชาติโปรตุเกสนะครับล่าสุดเพิ่งโดนไล่ออกไปนะครับเอาหัวไปโขกนะฮะทำให้โดนไล่ออกไปพื้นฐานเป็นนักฟุตบอลที่เล่นแรงนะครับชอบเสียบ ปุ่ม O ของปุ่ม O ในจอยของเปเป้เนี่ยก็คือปุ่มเสียบนะครับคือทุกปุ่มพร้อมจะเสียบคู่ต่อสู้ตลอดเวลานะครับ อีกคนนึง Ryan Giggs Ryan Giggs นี่จะเป็นจอยของ Super Famicom นะครับจะแปลกนิดนึง คือเหมือนว่าต้องการบ่งบอกว่า Ryan Giggs เนี่ยเป็นปีกโบราณเป็นปีกโบราณ แต่เชื่อว่าในมุมมองของคนดูบอลหรือนักฟุตบอลเนี่ย Ryan Giggs ก็ยังเป็นปีกโบราณที่ยังเก่งแล้วก็ ยังเชื่อถือได้เสมอสุดท้ายครับ เลโอเนลเมสซี่ครับจอยของเลโอเนลเมสซี่นี่จะมีแผงที่ใหญ่กว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากมีทั้งความเร็ว เทคนิค แน่นอนว่ามีทั้งก้านอนาล็อกมีทั้งปุ่มอะไรให้กดเยอะแยะเพื่อเหมาะสมกับเมสซี่เขานะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะความเร็วสูงแล้วก็มีความสามารถแพรวๆครบเครื่องอะครับ ครับผม ครับต่อไปเป็น ข่าวที่2นะครับข่าวที่2จะเกี่ยวข้องกับ Guinness Book แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาลง Guinness Book ในฐานะที่เขาเนี่ย มีสะสมเกมไว้มากที่สุดในโลกจนลง Guinness Book นะครับแล้วเขาได้ขาย เกมที่เขาสะสมมาเนี่ยทั้งหมดประมูลขายนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด24กว่าละประมาณกว่า24ล้านบาทนะครับโอเคเรามาลงในรายละเอียดข่าวกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับไมเคิลโทมัสสันหนุ่มใหญ่ในนิวยอร์กสร้างสถิติลง Guinness Book เป็นผู้ที่มีคอลเลกชันเกมส่วนตัวมากที่สุดในโลกด้วยจำนวน 1,607 เกมแต่ล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้ประกาศขายคอลเลกชันเกมทั้งหมดของเขาที่สะสมมาที่ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเพิ่มมาเป็น 11,000 ชิ้นแล้วนะครับจากปีที่แล้วเหตุผลที่ไมเคิลขายนั้นเจ้าตัวบอกว่าครอบครัวของเขานั้นต้องการขยับขยายใช้พื้นที่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคงไม่ปล่อยให้คนในครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับมานอนคลุกกับเกมจำนวนมากที่วางอยู่หรือว่าวางอยู่เต็มบ้านของเขานะครับวิธีการขายของไมเคิลเนี่ยนะครับ ไมเคิลจะขายในรูปแบบประมูลมีการเสนอราคาประมูลแข่งกันถึง56ครั้งแต่เมื่อสิ้นสุดการประมูลเมื่อวันที่15มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏว่าผู้ที่ประมูลได้ไปชื่อ account ว่า PEEPS นะครับ10091970ด้วยจำนวนเงิน 750,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 24,700,000 บาทเลยนะครับคลังเกม 11,000 ชิ้นถูกประมูลขายออกไปด้วยราคา 750,000 เหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับคิดแล้วเฉลี่ยนะครับเกมหนึ่งเนี่ยก็ตก68เหรียญสหรัฐ ก่อนหน้าที่โทมัสสันจะสร้างสถิติโลกได้นะครับเขาเคยโละขายเกมของเขาไปเนี่ย2ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 1989 นะครับเขาขายเกมออกไปเพื่อนำเงินเนี่ยไปซื้อเครื่อง Sega Genesis จากนั้นในปี 1998 เขาก็ขายคอลเลคชันเกมที่เขาสะสมมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำเงินเนี่ยไปใช้สำหรับการแต่งงาน ปัจจุบันนะครับ ไมเคิลโทมัสสันจ่ายเงินเพื่อซื้อเกมเฉลี่ย2เกมต่อวัน ประมาณได้ว่าเขาใช้เงิน 3,000 เหรียญสหรัฐต่อปีในการซื้อเกม ตอนนี้ไมเคิลโทมัสสันเป็นอาจารย์สอนแอนิเมชัน2มิติ การออกแบบดีไซน์เกม และสอนประวัติศาสตร์ของวิดีโอเกมที่ Canisius College ในเมืองบัฟฟาโลนะครับ ทุกวันนี้เขาใช้เวลาในการเล่นเกมเฉลี่ย 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Manager Game นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับ Play Relax กับผมหนุ่ยคุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ <laughs> พอรู้